รัชดากับ
ครับ
ในอำเภอข้อมาปลูกต้นก้อนแล้วก็ต้นนึงก็จะได้ดอกใหญ่ด้วย
ครับ
แต่พวกนั้นเอาไปทำพันธุ์ต่อไม่ได้เลย พอทำรอบช่องก็จะออกดอก สร้างในเน็ตนะครับ
เพียงแต่ว่าที่เราทำมันที่มันอยู่ในทุ่งนานเกินกำหนดซึ่งเก็ได้ไม่ได้ ว่ายึดว่าเดี๋ยวต้นดุมมันตอนนี้คิดว่าบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าคุยทำดุมมาทำได้บ้างไหม จุดกัน
ไม่ถ้าสื่อนี่ผมแนะนำสื่อจาก
เดินเลยค่ะ
ทีเนี้ยเขา โรงงานเขาที่กำหนดอายุ
ดูว่าเจ้าของ
แต่ปกติแล้วมันปลูกตลอดปีนะ
ปลูกได้เราปลูกแล้วเราปลูกไม่ได้
อ๋อมันเจือแล้วอ่ะมันโตอยู่ไม่ได้
นั่น
เห็นไหม
ถ้าไปก่อนจะได้แล้ว ตรงนั้นมันจะนั่นมันจะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้นี่ก็มาตะเกียบมัน
มันจะโพสแต่หัวเลยนะ
จะไปยังมีคนเขามาทำเขาก็เด็กกับการทำต้นไม้
ผมไปตัว
เนี่ย คิดได้
ได้ตรงนี้ก่อนเลย
น้องหนูมาเวนน้อง
เออดอกมันเออต้นนี้ดอกสวยดอกหลับ ได้แต่คุณจะใจก็ช่วย
สวยดี
สวยสวยนะ
ตัวสวยถูกลูกเลยเปิดกูมั้งดิ
ครับหนึ่งดาวนี่ก็มีอยู่27 ลาย ประมาณ27 ลายครับ
ไอ้นี่ แคปแล้วครับต่อไปก็ไปเผาเป็นตอนอ้อนทานตะวันค่าย
คุณยิ่ง ในยุทุกวันไม่เคยสังเกตต้องไหว ไม่มาเลย ที่เขาทำต้นไม้อยู่ไล่ตอนนี้ตั้งดอกไม้มาไล่จะดีกำลังทำ
โอเค ครับแล้วก็ใส่ยิ่งไป ครับซึ่งขอให้พรขึ้นมาให้ขอพรตัวนี้ขึ้นมาเลือกคือมันก็ถือเป็น มันเอาตัวมาแล้วก็ใส่ยิ่งใส่ลงไปเลยใส่ไอ้ แล้วก็พอเลือกสักที เราก็ เอา มีอำเภอรัศดาปกติผมอยู่รัศดาผมเป็นคนมอง ครับแต่ว่า
มาถึงไอ้มาจะน่าจะดู
โควิดดอกไม้
โควิด
ดังคนนี้
แกไม่ต้องดูเรื่องเลยไม่แกไม่รู้ แกไม่รู้ไม่รู้
น้องยังไม่เกิด จะไว้ปี2 1 3 1 2 2
โอ้โห
เจ้าพ่อนะแกจือเล่นจือ
น้ำโดนนั้น
นี่มีคนมาได้ลูกเลยนะ
ที่ว่าเป็นแล้ววันแล้วอยู่ตรงหอยิงคงเย็นนั่นนะ ตัวโรงเรียนเลิกนั่นที่คนผู้ปกครองจะพาเด็กมา ตุ้มเช้าจะมา ตุ้มคำตี6 เดือนอย่างใกล้เลยเป็นตู้
670
ที่จะตีโต๊ะ
4742 093670 4ขนาดโรนนั่นนะ แต่จริงๆน้องไม้มันไปตรงนั้นคนเล่นหลอกแว่มาได้
เก็บเบี้ยมากกว่าบางทีก็เคยบอกแต่ว่าที่ต้องใต้นะ
ใช่ใช่
นี่คือ
อันนี้คือไม่ได้เก็บไม่ใช่ไหม
ไม่แต่มาย้ายคุณมา คือเป็นการหนึ่งคือเรื่องตรงๆเป็นการ
อายา
แต่ว่าจะ
อันนี้มันอีดิทเหรอ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวอ๋อ
บีถือเสื้อให้แกดิ
อ๋อน้องบีอ๋อ
น้องเชียร์ไม่ออกเหรอ ออกเลยออกทีวีกันให้หมด
มาไทย ทานตะวัน
ยายทำมือดีๆดิ
ลบแก่เลยล่าสุด กลัวไปไหนกลัว
มันจะไม่เยอะ
หาย
นี่ ตอนเย็นนั่นนะคือนั่งเพื่อคือลมปันมันเราไม่เยอะ
อยู่กล้องอยู่ลมพวกเราไป
แค่นี้มันไม่มีโรงงานกันนะมันได้เปรียบกว่า อากาศได้มันเก็บมาได้ไม่มีใบยางซึ่งพอมาอยู่วันนี้บรรยากาศดีว่าที่บ้านกัน
จุ่ม เราตัวจุ่ม
เร็วน้องเชียร์
ดีมีงานเต็ม
อ้วนหน่อย
ไปโควิดแล้วนี่
เป็นดีว่า
ไม่ไป
นี่ผมจริงๆแล้วผมกลับจากอินเดียนะ
เอา
กลางปี คือผมไปตอนไปอินเดียนะ
มองไม่ค่อยเห็น น้องเชียร์ถ่ายหน่อยเร็ว
ไปประเทศ
รับประทานนะ
กักตัวตี
เปิ้ลเอาออกทีวี
ที่สมุทรปราการ
เอาอะไร
ดี อีบีถ่ายพี่ น้องเชียร์เอาถ่ายหน่อย
กล้องเรามั่ง
แล้วทำไมโทรศัพท์กูกดไม่ไปนี่
เอออีโฮมจียังแค่น้อยเนาะหันหน้าทีผังอย่าหน้าหิวแอมเดน
ร่มมีอีกอันหนึ่งน้องในรถอ่ะ
มันกลางไม่ได้เนี่ย
กลางได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาจะไว้ดูบ้าน
เห็นเลยยัง
มันคงจะต้องอุ้ยแต่ท้องฟ้าสวยมากเลย อันนี้ไม่โฟกัสโฟกัสท้องฟ้าที่สวยมากเลยนี่ จับมันเงยเองเลย
เอากันเดี๋ยวไปทายไป
ไม่น่าจะเงยแต่มันไม่ได้อยู่
นานแล้วใช่ไหม
เอามือออก เอามือออก เอามือออก
แล้วแดดมันส่องหน้ากู
มันมืดมันมองไม่เห็นมันไม่
ก็ถ่ายแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมันจะเอาออกขั้นจะมาเถียงกัน
เออทำไมมองไม่เห็นวะ
มันแดดมันส่องลงมาไงต้องไปดูในรถ
ไม่เอาเลย ไกลๆหน่อย
โอ้โหไกลเกิน
ไก่จ้างหันสัตว์
ไม่ไปตั้งกล้องตรงนู้นน่ะ
โอ้โหกลัวไม่ได้ออกทีวีหรอก
ตั้งมาจากสงขลานั่นน่ะ
ใช่นะ
ไปกันเลยเจ้าขอบ
ครับขอบคุณครับดีครับ
ไม่สวย หน้าไม่สู้แดด
เอาหันมาท้ายแน่หรอกเที่ยมาท้ายที่
ที่เอารูปออกก็สวย
น้องเทียก่อน
เออ
ไอ้ยาวไม่ได้พูด
โหก็เหมือนกันแหละ ร้อน
เออ
ไหนยังไม่เห็นเลยสวยหรือยัง
เดี๋ยวมาค่อยไปดูตรงนู้นเลย
คนพบกับภาพดอกไม้มันจะมีมุมนี่ สำหรับอะไรนะ วิธีการถ่ายภาพนี่ไง จะเดินตรงกลางให้น้องเดินไปก่อนพอน้องเดินปุ๊บแล้วน้องหันหลังแล้วปีก็ถ่ายน้องเข้าใจไหม เข้าใจยัง
ออกช่องเป็ดเด้อไปดูเด้อ คนชอบทายได้อย่าเยอะอย่าเยอะทำไม
นี่กี่ต้นนะคะ
ก็ตอนนี้ผมปลูกประมาณ 3,000 ต้นนะครับ
อืม
คือปลูกเจตนารมณ์ของผมคือปลูกอยากให้คนมาถ่ายรูป
ครับ
แล้วก็
อืม
อาจจะเป็นจุดเช็คอินแล้วก็จะเป็นการโปรโมทพื้นที่ไปในตัวครับผม
อืม
ค่ะนับว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ตอนนี้รับปีใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ของ ใช่ครับคือเป้าหมายของผมคือปลูกไว้ ก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่ประมาณหนึ่งนะอยากให้คนแบบว่า มาถ่ายรูปแล้วมาถึงเห็นเรียกอะไรนะ เห็นรอยยิ้มของคนที่มาถ่ายผมนะผมดีใจผมก็ภูมิใจประมาณหนึ่งนะ
อืม
ก็ผมกับเถ้าแก่ก็ทำแบบว่าอยากจะเป็น ร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็น รีสอร์ทที่ว่าแบบเน้นทุ่งนาแล้วก็อยากจะให้แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นท้องทุ่งเหมือนเดิม
อืมก็คือหลังจากนี้จะเป็นร้านกาแฟด้วยอ๋อแล้วดอกทานตะวันเนี่ยค่ะสามารถมาชมได้ถึงเดือนไหนอะคะ
เป็นร้านกาแฟครับผม เดือนหน้าอีกประมาณเดือนนะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นมันจะโรยพอโรยเสร็จ
อ๋อ
มันก็จะมีดอกไม้ใหม่มาชดเชยเนี่ยนะตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ
อืมดอกจะบานสวยเต็มที่ตอนไหนอะคะ
ก็ประมาณช่วงนี้นะช่วงมันพอมันบานอย่างนี้มันจะบานอย่างนี้ตลอดครับเพียงแต่ว่าที่ผมทำมันมาผิดพลาดกับว่า
ช่วงเช้า อ๋อช่วงนี้ อ๋อ
ตะวันมันส่องมาอย่างนี้นะแล้วถ้าคนขับรถผ่านบนถนนมันจะหันหลังให้เฉย
อืม อ๋อหันหลัง
หันหลังให้
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะไหม
มีมาถ่ายทุกวันนะวันหนึ่งไม่ต่ำจาก100 คนนะครับ
อืม
ยิ่งตอนเย็นๆมันจะมีบรรยากาศที่ว่า ท้องทุ่งมีลมพัดแล้วก็มี ท้องพื้นฟ้าที่แบบว่าสวยนะคนก็จะมาถ่ายทุกวันนะวันนึงเป็นร้อยนะครับผม
อืมจากพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่อะคะทีนี้
เฉพาะที่ธนวันนี้ก็ประมาณ2 ไร่ครับ
สองไร่
แต่ว่าพื้นที่โดยรวมก็27 ไร่
27 ไร่
สำหรับทำ
อ่า
รีสอร์ทนะครับผม
ค่ะมีจะทำรีสอร์ทในอนาคตข้างหน้าด้วย
ครับผม
ครับแล้วพิกัดอยู่ยังไงครับเผื่อเหมือนมีคนสนใจจะมา
จะมา
พิกัดนี้ตรงนี้นะอยู่ที่ดาวหมื่นศรีนะครับ
อืม
ผมน่าจะเป็นหมู่8นะผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับผมครับอยากจะ
ก็คืออยู่ติดริมถนนเลยเห็นง่าย
ริมถนนชลประทานนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้กับศูนย์ทอผ้านาหมื่นศรีครับ
อ๋อ